กล้ากล้าไหนอะไม่เห็นโปรไฟล์ ใช่กล้าที่ชลบุรีหรือเปล่า นอนแล้วฮ่าฮ่าสวัสดีค่ะ ลูกพี่ดื้อจังครับบ่ดื้อจ้ะบ่ดื้อบ่ดื้อเลย บ่ดื้อค่ะบ่ดื้อ
ก็ไม่ดื้อจริงๆครับ
หนูติดตามแล้วขอบคุณค่ะ เล็กน้อยเพื่อนปล่อยปล่อยพลังค่ะพี่ พี่แทนโซห้าห้าห้า ไม่ได้เจอกันเลย เอาเหรอ หรือเปล่า ใช่ไหม เราไม่เรา มันอยู่ก็คือมองไกลมองไม่เห็น มองไม่เห็นโปรไฟล์จากทุกคนต้องใช้อีกเครื่องหนึ่งดูน่าสนุกจังครับ ขอบคุณค่ะ โอ้ คือแม่นแท้
เดี๋ยวรอบต่อไปหนู
จริงเหรอ
จะเอาให้เต็มแรง
ซัดเต็มข้อ
เอาเต็มแข้ง
ซัดเต็มข้อ
เอาเต็มแข้ง
กลับอย่างนี้เหรอ
ไม่ไหว
ต้นกล้าใช่ไหมใช่ต้นกล้าเดี๋ยวอ๋อใช่ครับต้นกล้าชลบุรี มาทำธุระเหรอคะตัวเอง อยู่ตั้งสี่วันไม่ได้ไปไหนเลย
นอนเงียบไปหนูไม่ได้ไปครับ
โอ้ยมีแต่ไปกินราเมงแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลย
เงียบเร็ว
แต่อย่างวันนี้ไปก็ไปทำธุระก็ไม่นับไม่เกี่ยวแบบเออไปไปกินข้าวไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย เออ ทำไมแตะถึงอะ
เดี๋ยวรอบต่อไปหนูจะไม่เอาเบาๆนะ
เอาเหรอ
จะเอาให้เต็ม
ถึง ซัดเต็มข้อเหรอ
ครับ
มันเป็นยังไงซัดเต็มข้อ
จะไม่ใช่เตะ แรงๆตาย
ห้าห้าห้า
หนูจะไม่เตะให้ทิ้งทิ้งอ่ะ
พี่สุระทุกคนอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะกดไลค์ให้เราด้วยนะ
หนูจะไม่เตะ หนูจะเตะ
มึงคลิปให้น้ำเด้อ
หนูจะเตะให้เข้าโก
อ่ะ โด่งๆใช่ไหม
ปากก็ไม่ถึง
ต้องใช้สองมือเลยเหรอ แค่เนี้ย
ไม่ก็หนูอยากใช้มากกว่ามันดูแม่นกว่า
เอ้าเป็นอย่างนอกวันนี้
เร็วๆครับพี่ โยนก็ไม่ถึง
อันนี้เหรอ เอ้า
โยนก็เบี้ยว โยนก็แรงเกิน
เอาแล้วตกลงจะเอายังไงกับชีวิต ฮะ นั่น โดนกล้องเลย
โดนเนี่ยร้าย
ขอบคุณค่ะน่ารักพี่พงศักดิ์พี่อนนท์สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนก่อน เข้ามาเป็นรอบๆ สวัสดีครับ เอาก็นั่งตรงนั้น เอ้ย no พี่ทีมีเซ็นเซอร์ไม่ทัน
No no
ก็มีห้ามเต้นแบบนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่นั่นก็แบบนี้แหละ ถ้าแบบนี้บอกไม่ใช่แบบนี้ครับ
ไหน
นั่นก็แบบนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นั่นก็แบบนี้
ไม่ได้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 
นั่นก็แบบนี้
ไม่ได้
ถ้าแบบนี้
ไม่ได้ ถ้าพี่ดีจะเต้นขนาดนี้พี่ดีไปเรียนเถอะไปเรียนเต้นเถอะ
ถ้าแบบนี้ครับ
เออพี่ทีไปเรียนเต้นเถอะ
เร็วๆรีบโยนมาอย่าช้า
เดี๋ยวเอามาจากไหนท่านี้คือท่าเต้นใช่ไหม
ใช่
ไปเรียนเต้นเถอะไป
ไม่เอา
อุ้ย
เต็ม เข้าเต็มกู
เอาใช่ จีบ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 พี่ธนง เอากับเส้นเสิร์ฟว่าท่านได้ลูกกับมาเต้นก็เลยบอกว่าถ้าจะชอบเต้นขนาดนั้นไปเรียนเต้นเถอะพี่วัยรุ่นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยข้าจะเต้นปานนั้นก็ให้ไปเรียนเต้นแล้วก็ไปไอ้นี่เหรอ คือก็คือแบบไปเรียนเต้นจริงจังเลยอย่างเงี้ย มา
โอ๊ย เอาจริงนะเนี่ย
ขอชื่อบ้านฟ้าหน่อยสิชื่อ Thee Danesan เลยค่ะลูกพี่เหมือนเหมือนเดิมเลย <laughs> แล้วก็ก็คือบ้านฟ้าบ้านฟ้าก็จะมี Thee Danesan แล้วก็ลลิตพัท ถ้าเป็นโปรไฟล์ก็ลลิตพัทลลิตค่ะอืม
เอามีฮะ
ดูเหมือนเดิม
เอ้ยใจเย็น
ใจเย็นเหรอ เอ้า
เฮ้ยใจเย็นสิ
เอ้าแล้วยังไงกันแน่
โยนมาเลย
พี่น่ารักสวยมากขอบคุณค่ะ โอ้ย เด็กหน่อยเด็กหน่อยห่าวเด็กหน่อยคือเพิ่นแบบปล่อยพลังอ่ะพี่น้อง
เร็ว หนูจะได้แบบมันๆเลยเอายังไงก็ได้ให้มันไม่ทันอะ
จริงเหรอ
หมายถึงเอายังไงก็ได้ให้ตั้งหลักไม่ทันนู่นนี่นั่นสนุกสนุกอะ
จริงเหรอ
อันนั้นเล่นแล้วเครียด
ก็ไม่ต้องเล่น
ก็อยากเล่นทำไม พอหนูไม่เล่นก็จะมาชวนเล่นเยอะแยะมหาศาลมากมาย
อือฮึ อืม
ถ้ามันตั้งแต่แรกมันก็สนุกตั้งแต่แรกแล้ว
มือไว มือไว พี่ทีเขาชอบให้เล่นแบบนี้
ริวอย่าช้า
ไม่ไม่จะตัดไฮไลท์